ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม pubgmobile โหมดนี้เป็นโหมดสนามรบด่วนนะครับ แมปไม่โหลดไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นายเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย เวลาเข้าชาร์จนะครับ ผมแนะนำให้กดย่อนั่งนะครับ เพราะศัตรูมันจะยิงไม่โดนฮะ แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นบอทนะครับ ที่ผมยิงไป โอ้ยถ้าเป็นคนผมตายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ยิงมาจากไหนผมมองไม่เห็นนะครับ มีตรงหินนั่นอีกหนึ่งฮะ ต้องหนีฮะ ไม่มีเลือด โอเคฮะ ได้ยาแล้ว เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับ เขาอยู่ไหน มีสโมกไหมเอ่ย ไม่มีสโมก
Marked a location.
ผมจะรอดไหมนี่ โอ้โห บงแรง ไม่มียา มีแต่ยาน้ำ เมื่อกี้มีอยู่คนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนะ เห็นวิ่ง โดนนัดเดียวนี่ผมร่วงเลยนะครับเนี่ย ไม่มียาด้วย ก็ <laughs> ผมยังเล่นไม่คล่องนะครับ ต้องขออภัยด้วยฮะ ตัวนี้อยู่ใกล้ฮะ วงมาอีกแล้วนะครับ วงไม่อยู่กับเรานะฮะ เราต้องไปฮะ จังหวะนี้ถ้ามีสโมกก็ฟูลสโมกไว้ด้วยนะครับ <laughs> ยิงไป3ตัวนี่ยิงบอทล้วนๆเลยครับ ก่อนหลังจากตาเมื่อกี้นะครับ เราโดนไหลนะฮะ ตานี้เรามาเอาคืน แนะนำนะครับ เวลาโดดร่มนี้ให้โดดไปข้างหน้านะฮะ อย่าโดดย้อนหลังมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคนที่เขาลงก่อนเขามีโอกาสเก็บปืนได้ก่อนเรานะครับ โอ้โห เราได้โหมดปืนพกนะครับ สนามรบด่วนรอบนี้ มีเสียงเท้าครับ ทางขวา บอทฮะ ใช้ปืนเลยเอ่ย เมื่อกี้นะครับ เรายิงมนุษย์บอทไปนะครับ <laughs> ยิงบอทตาย มาสิ มา ยิงปืนเรียกมนุษย์นะฮะ มนุษย์หิวฮะ เอาสาม เรามีอยู่แล้วนี่ โอ้โห ปืนพก <laughs> ได้สกอร์เปียนก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ปืนกลอะไรเลย <laughs> อ๋อแนว กิบลีเซอร์ยิงนิ่งหรือเปล่า เหมือนไจโรผมจะมีปัญหานะครับ ขอปิดก่อนนะครับ แย่แล้วไม่มีกระสุนนะ เขาเป็นบอทเหรอ โอ้โห ยังดีถ้ามีกระสุนให้ เอ้ย บอทก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เอากระสุนมาให้เรา ขึ้นได้ไหมเนี่ย มันจะขึ้นไม่ได้นะฮะ
I need a weapon.
ทำไร <laughs> โดนเฉย โดนเฉย เมื่อกี้โดนยังไง แต่ว่าตอนนี้กระสุนเรากำลังจะหมดนะครับ เนินมันบั๊กนะครับ คนข้างล่างเขาจะเห็นเรานะฮะ ต้องซ่อนที่อื่น โอ้โห เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาเงียบมากๆเลยนะครับ เราไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาเลย มันรู้ตำแหน่งเราได้ยังไง ชิบหายแล้ว ไอ้มนุษย์โปหรือเปล่าเนี่ย เขาเห็นเราได้ยังไง หรือว่าผมเล่นกากเองก็ไม่รู้อะ
I need a weapon.
มนุษย์ไล่ยิง ช่วยด้วย ไอ้มนุษย์ มันโคตรใจอะครับ มันถือกระทะมาไล่ฟาดผมอะฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับคนเมื่อกี้ ใจมากเลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันข้างหน้านะครับ บ๊ายบาย